สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่คอลัมน์ดูดวงรายปักษ์วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ การงานค่ะ จะเกิดมีความผิดพลาดในการประเมินผลของงานที่ส่งผลเสีย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะขายทรัพย์สินได้ค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังโรคไขข้ออักเสบค่ะ ความรักค่ะ ควรออกไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างค่ะ เสริมดวงค่ะ ทำบุญกับสัตว์สี่ขาจะดีค่ะดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ การงานค่ะ จะมีเรื่องความเข้าใจผิดในเรื่องของการประสานงาน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้ชดใช้หนี้กับผู้อื่นค่ะ สุขภาพค่ะ จะได้บาดแผลบริเวณนิ้วเท้าค่ะ ความรักค่ะ ถ้าออกเดินทางจะได้เจอค่ะ เสริมดวงค่ะ สวดมนต์ก่อนนอนจะดีค่ะดวงของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ การงานค่ะ จะได้โปรเจกต์ใหม่ที่ต้องจริงจังที่ไม่ควรเกิดความผิดพลาด ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้รับมรดกตกทอดค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาค่ะ ความรักค่ะ มีความหม่นหมองตีตัวออกห่างค่ะ เสริมดวงค่ะ ทำบุญด้วยของคู่จะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันพุธค่ะ มีเกณฑ์จะได้พบกับ connection ปลอมจากคนที่พยายามจะเข้ามาค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ควรลดหนี้จากของผ่อนค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังจะได้รับอุบัติเหตุถึงกระดูกหักค่ะ ความรักค่ะ ยังคงจะต้องโสดไปอีกสักระยะค่ะ เสริมดวงค่ะ ทำบุญกับเด็กเล็กจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ การงานค่ะ โครงการที่ดำเนินการยังไม่บรรลุเป้าหมายตามที่คาดเอาไว้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ควรเลี่ยงการลงทุนเพิ่มค่ะ สุขภาพระวังของร้อนลวกค่ะ ความรักควรต้องระงับความโกรธเอาไว้เสมอค่ะ เสริมดวงค่ะ นั่งภาวนาสมาธิแผ่เมตตาจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การงานค่ะ จะถูกจับได้ถ้าหากคิดทำการสิ่งใดที่ไม่ซื่อสัตย์กับองค์กร ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จัดสรรได้คล่องค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังภัยจากทางน้ำค่ะ ความรักค่ะ จะได้พบเจอกับสิ่งที่ถูกใจค่ะ เสริมดวงค่ะ ปล่อยสัตว์น้ำจะดีค่ะ และสุดท้ายดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ การงานค่ะ จะโดนคนเข้ามาแย่งผลงานที่ได้ทำด้วยตัวเองไปอย่างตั้งใจ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ กระแสเข้ากำลังดีค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังอุบัติเหตุในการขึ้นลงบันไดค่ะ ความรักค่ะ ยังคบกันไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรหวือหวาค่ะ เสริมดวงค่ะ ทำบุญด้วยอาหารเจมังสวิรัติจะดีค่ะ
ก็ครบหมดแล้วนะคะสำหรับคอลัมน์ดูดวงรายปักษ์จาก Young Pride Club และ NoNieta Fortune ค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคอนเทนต์ดีๆจาก Young Pride Club และ NoNieta Fortune ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ